เคยไหม เข้าเซเว่นแล้วยืนงงกับไส้กรอก หลายสูตรหลากรสเยอะจัด แต่รู้ไหม เบื้องหลังล้ำกว่าที่คิด ไส้กรอก CPF ทุกชิ้น ผ่านการวิจัย ปรับสูตร และทดสอบรสชาติจากผู้เชี่ยวชาญ ใช้เฉพาะเนื้อหมู เนื้อไก่เต็มชิ้น ไม่ผสมแป้ง และล็อกอุณหภูมิ 0-4 องศาเซลเซียส ให้คงความสด สะอาด เก็บได้นาน
ทานตั้งแต่มัธยม 6-7 ปี
ปกติทานอยู่แล้วค่ะ ซื้อที่7-Eleven ค่ะ
ชีสเต็ม
อร่อยค่ะ ชอบ ปกติก็ทานอยู่แล้วค่ะ
จะคลาสสิก มินิ ฮาลาล ชีสเยิ้ม หรือซุปพร้อมซด ทุกสูตรก็มาตรฐานเดียวกัน ไส้กรอก CP การันตี Number One Brand Thailand 4 ปีซ้อน ไส้กรอก Butcher คว้ารางวัล THAIFEX Taste Innovation Show Winner 2025 และรางวัลรสชาติระดับโลกจากเบลเยียม ที่เชฟระดับโลกยังยกนิ้วว่าอร่อยจริง สะดวกแค่ฉีกซอง อุ่นร้อน ทานง่าย อร่อยทุกคำ โดนใจทุกเจน นี่แหละ เคล็ดลับคุณภาพและความอร่อยที่ยืนหนึ่งในใจผู้บริโภคจาก CPF